คุณคบคนแบบใด คุณก็เป็นคนแบบนั้น ตอนเด็กๆได้ไหม เวลาเรามีเพื่อน ถ้าเพื่อนเราตั้งใจเรียน เราจะเรียนตามเขา อันนี้ส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนไม่ค่อยยอมเรียน เกเร เราก็จะทะเลถลายออกนอกลู่นอกทางตามเขาเช่นกัน และกว่าจะรู้ตัวอีกที ก็อาจจะสายจนเกินแก้ อาจจะไม่ได้เรียน ไม่ได้มีอาชีพที่ดี ไม่ได้มีการงานที่ดีแบบคนอื่นเขานะครับ พอมาถึงชีวิตจริงของมนุษย์เรา มันคือความจริงของโลกนี้เลยก็ว่าได้ เพราะฝูงม้า ฝูงงัว ฝูงควาย มันอยู่รวมกันกับฝูงเสือ ฝูงสิงโตไม่ได้นะครับ เวลาเราทำงานเนี่ย หากเรามีเพื่อนที่ดี สังคมที่ดี เราจะมีทัศนคติที่ดีในการทำงานนะครับ เวลาเราทำธุรกิจเช่นกัน หากเรามีคู่ค้าที่ดี หากเรามีพันธมิตร เราจะเป็นฝูงสิงโต ฝูงเสือที่เข้มแข็งในเชิงธุรกิจเปรียบเช่นนี้เนี่ย คือเรามีจุดแข็งที่ทำให้ธุรกิจของเราเติบโต Chenasupply เราเน้นสร้างให้ลูกค้าเติบโต เข้มแข็ง และเป็นพันธมิตรต่อกัน เราเน้นดูแลกัน เราเน้นความยั่งยืนเพื่อความเติบโต วันนี้ทีมช่างเข้าช่วยเหลือหน้างานโรงงานคุณนัทย่านปทุมธานีครับผม